ถ่ายทอดฟังไงแก นะเคยดูหนังจีนปะ
ใช่ไหม
เคยดูว่าหนังจีนอะ แล้ว
โค้กเราจะกินน้ำวันนี้แล้วมัน
ขอโทษนะที่วันนี้เหวี่ยงใส่อีกแล้วอะ แล้วที่บอกว่า
โอเค เดี๋ยวตัด ออก
ต้องเป็นอย่างนี้
ได้ครับเรียนการนะ
อีเจ๊มาทำอะไรอ่ะ
พีวีจะเย่ตื่น
หิวอ่ะ
เย่ลุกจ้ะเห็นหน้าเจ้า
เมื่อวานก็ไปหางานก็เช้าแต่ไม่ง่วงขนาดนี้กองนี้ทำให้เราอาจจะทำให้เราสบายใจทำให้เราง่วง ง่วงมากเลยอ่ะทุกครั้งเลยอ่ะ งั้นไม่คุยกลับไปได้เลย
เดี๋ยวพิมพ์เอาน้ำมาให้นะคะ
เจ๊ มีอะไรจะบอก อ๋อ บอกอะไร ที่เจ๊พูดเมื่อกี้ มันโอเคมากเลยนะ เจ๊ชอบมากที่เจ๊พูดถึงบริษัทตัวเองแบบนั้น แต่ไม่มีวันทำงาน ไปขายกับที่อื่น บ๊ายบาย
โอ๊ยโอ๊ยเป่าแพงเว้ย ไอเด็กเปรต เป่าแพงเว้ย
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวมาสวนด้วย
พี่เจบอกโอ้
แม่นมาก
ซ้อมสกูตเตอร์มาหรือยัง
ไม่มีเวลาซ้อมเลย เอาไปก็ไม่ได้ซ้อมเลย
ผมนึกว่าแบบว่าจะซ้อมกับพี่สันติแบบยกล้อเข้ามาเลย
อันนี้ยกได้ไหมก่อน ยกได้ปะ
ยกได้นะ
เกินไปละ เก่งเกิน
เปิดจอดตั้งหยิบมา แล้วเข้าไปต่อเล่นยาวเลย แล้วไปวางกระแทกตรงนั้น
อันนี้จอดไง
เนี่ย เบรกอยู่ตรงไหน
มันต้องเริ่มเร็วนะ
ต้อง
เริ่มไกลเลยอ่ะ
เฮ้ยกูกลัวน้องหล่น
ไม่เป็นไรป้านาวปล่อยปล่อย
ค่อยๆไหนลองเบรกแล้วเบรกก่อนเบบีเบาๆเบรกเบา
ไม่ค่อยช่ำ นายสั่นเวอร์
เฮ้ยได้
โกรธปะโกรธนี่คือโกรธ
เทปใช้อะไรได้ เทปใช้อะไรได้เมื่อกี้
ได้
กระโดดคล่อมรถ
ฮะ
กระโดดคล่อมรถ
เมื่อกี้เหมือนสันติตอนกระโดดลงจากมอไซค์ปึ้งแล้วนั่นไว้โอเค
ได้ไหมน่าทำได้หรือเปล่า
นะคะใครอยู่ข้างนอกกับน้อง
กระโดดจริงด้วย
หนูว่าไปเจออีเจ๊มาคนนึงโคตรหงุดหงิดเลย
โอ้ยใจ
ไปถามมันถามนี่เดี๋ยวนี้ไม่มีจรรยาบรรณกันเลยเหรอโคตรเกลียดเลยพวกคนแก่บ้านหลัง
เฮ้ยใจเย็นก่อนไอลินอะไรขนาดนั้นนะ
โหถ้าไม่มีเจอนะโมโหกว่าหนูอีก
ดีเจน
โอ้ย
วางเสร็จปั๊บเนี่ยช่วงนี้เสร็จแล้วปุ๊บดีเพื่อนเล่นไปปุ๊บแล้วหยิบมามอง
เฮ้ยไอลินทำไมเค้กแรงแบบเนี้ย พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าถือเค้กดีๆอ่ะ
พี่อยากเงินแก
พี่จะหักเงินแก
หนูไม่ได้ผิดนะ
หนูไม่ได้ผิดอะไร
ยังจะไม่ยอมรับผิดอีก
จะตีไหม สามารถตีได้ไหม
ได้แค่นี้
ฮะ
ยังจะไม่ยอม
ทีเนี้ยถ้าเค้กเนี้ยมันราคา2,000จะเอายังไง
ต้องทุบอะทุบแล้วอะ
โอเค
ต้องทุบอะ ยังจะไม่ยอมรับอีก
แล้วเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยแล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยย้อย เลยแบบนี้กินเองเลยขายลูกค้าไม่ได้แล้ว
แบบนี้กินไปเองเลยขายลูกค้าไม่ได้แล้ว
อันนี้อิมพไว้เองได้เลยแล้วพอสุดท้ายปั๊บ เรียบร้อยเสร็จปั๊บเหมือนได้แล้วปึ๊บแล้วเราก็เดินออกปึ๊บไปเก็บโต๊ะอะไรต่อ ปึ๊บ
สรุปก็คือก่อนหน้านี้ลูกค้าโอเคกับแบบแล้ว แต่ว่าโดนซินแสทักว่าพลังงานไม่ดี เขาก็เลยอยากเปลี่ยนการตกแต่งภายในตามที่ซินแสบอก แต่ว่าพี่ชาญไม่ยอมแก้ เพราะมันไม่สวยถูกปะ
ใช่ สินแสแม่งทำลายงานพี่
แต่ถ้ามึงไม่แก้มันก็ไม่ผ่านไง ฮะ deadline ก็ใกล้เข้ามาแล้วด้วย
แถวบ้านกูไม่เรียกว่าแก้เว้ย อันนี้เรียกว่าทำใหม่หมด deadline ที่มึงอยากได้กูส่งให้มึงทันหรอก
บ้านกูกับบ้านมึงก็บ้านเดียวกันนั่นแหละ
มึงนี่แม่งหยอกย้อนว่ะ
โอ้ยไม่ต้องถามมากได้ไหม ใส่ปลาคาร์ฟไปด้วย9ตัว
มีแล้วมันสวยกว่าจริง สินแสแม่งคิดถูกแล้วกูคิดผิด
กูจบถาปัดจริงมั้ยเนี่ยกูจบถาปัดจริงมั้ยเนี่ย
เออทำไมสินแสมันเก่งจังวะ
ที่ลองขยับต้นไม้พวกนี้ออกได้ไหมอะแล้วก็ใส่เป็น บ่อน้ำแทน
คือมันก็ทำได้แต่พี่ว่ามัน
ไม่ต้องพูดแล้ว ใส่ปลาคาร์ฟไปด้วย9ตัว
เอา9ตัวด้วยเหรอ
ตอบดิว่าโอเคเปล่า
โอเค ถึงเขาจะแบบเล่นไม่โหดแม่งก็เหมือนโหดแล้วอะ เล่นยังไงก็กลัว คือตอนเนี้ยแม่งเหมือนไม่ใช่พี่ชายแล้ว เหมือนเป็นทาส
เหมือนเป็นทาส
เล่นเหมือนเป็นทาสคุณ กลัวชิบหาย เฮ้ยแต่นี้ก็วาดดีทั้งคู่อันนี้ก็วาดดี
เป็นตัวเลย
อันนี้วาดดี อันนี้ก็วาดดีว่ามึงคนมิวสิก
เฮ้ยนี่แม่ไก่เลยนะ
อันนี้ชัดเจนอันนี้คือเหมือนเด็กป.4 วาด
นี่ตดออกมาดีเป็นไข่ตดหมดตูดมา
แต่นี่มีไข่มาด้วย แต่ผมไก่นี่ฮะผมน่าจะวาดเหมือนสุด นี่
ไหน
วาดไก่เหมือน
20 วิ20 วิได้ขนาดนี้เก่ง
ได้แค่นี้
เก่ง
ถ่ายทีวีถ่ายทีวีถ่ายทีวี6 มา ลองดูไหม
ออกแบบ
ปลาโลมา
โคตรแล้วรูปที่มึงวาดเลย อุ้ยอุ้ย
แล้วนั่นเลยล่ะคะคนออกแบบ มันยอมมาทำงานกับเราไหมคะ ไอริน
แคปไป ให้เบอร์เลือก
กินมาก
ลุงต้องเอาไว้ตรง ใกล้ๆเราเด้อ เพราะเดี๋ยวเขาวางใหม่
ค่ะเย้ เย้
อาหารหมดหมายถึงว่าจานยังอยู่หรือว่า จานยังอยู่เห็นว่ามันหมด
ชอบกินเต้าหู้มาก
หรือมูฟจานออกไปเลย
เดี๋ยวจานค่อย
ตักยากมากด้วย
เดี๋ยวให้เจนเย่กินไปก่อนเดี๋ยวเหลือให้อยู่นิดเดียวเจนเย่กินสัก4 อันได้ปะ4 อันได้ปะ ได้โอเค
เอางี้ไหม เรามาแข่งกันปะล่ะ
แข่งอะไร
แข่งกินเหล้าบ๊วยโหลนั้นให้หมด แล้วถ้าเจ๊คอแข็ง หนูก็จะลองคิดเรื่องทำงานดู แต่ถ้าเจ๊แพ้ ก็จบไม่เคยอ่ะไม่เคยแข่ง
แล้วถ้าคิดว่าฉันถ้าแข่งจะชนะป่ะ
ชนะ หรือเปล่า ชนะมีทริคเยอะมีทริคเยอะเราต้องลองท้องก่อนเราต้องแบบห้ามกินเร็วเกินไปอะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะ
พร้อมดวลค่ะ กล้อง set and action
เชฟคะ ขอเหล้าที่แรงที่สุดในร้านมาเลยค่ะ
ทำไมมันเยอะมาก
ทำไมมันเยอะจังวะ มันเยอะเรื่อยๆอ่ะ ขอโทษใช่ไหมเห็นไหมพี่คิดว่ามันน้อยแล้วนะ
กินเบลเลอร์เลย
เปลี่ยน พี่เปลี่ยนมุมแล้วมา
เราจริงไหม
พร้อมกัน
โอ้ยครับมาไว้ครับ นี่เก่าให้ดีนะ เก่าทำการ
ใช่ค่ะละครกำลังสนุก
อย่าโฟกัสขายเก่งนะคะทุกคน